โอ้โอ้โห โอ้โห อืมกินเฮงเลยหลงเอ้ย อืมโคตรเหม็นเลย อืมหลง ไม่ให้กินข้าวหลายวันเลย ระวังจะทิ้งระเบิด เราจะลงทิ้งระเบิด หมกไข่สามวันนี้วันที่สามแล้ว ไข่เจ็ดใบแล้วนะครับ กินไปนี่กินไปกินไป เดี๋ยวต้องคอยเอา ถุงรอง เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะทิ้งระเบิด เดี๋ยวจะหลงทิ้งระเบิดกันนะครับผม โตเลยสามวันแล้ว ไม่กินไม่ขี้ไม่เยี่ยวไม่อะไรเลย เพราะเขาเขาฟักไข่อยู่ อย่างนี้นั่งมองอยู่ อันนี้ นั่งมองอยู่ แต่งตัวแล้วแต่งตัวแล้ว ไม่เอาไม่เอา ขี้ก่อน เอออย่าอย่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน ยิงไปตีกันมานี่เลยนี่เลย เออ โอ้โห โอ้โห อืมกินเฮงเลยหลงเอ้ย อืมโคตรเหม็นเลย อือหือสามวัน สามวันที่เจ้าหลงไม่ได้ขี้ อืม สุดยอด หกอีก หกด้วย เดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาทางนี้เดินมาทางนี้โอ้โห เปื้อนหมดเลย เหม็นเลย โอ้เหม็นเลย ดูครับ ต้องมานั่งเช็ดอีก <laughs> นอกจากจะเป็นทาสแมวแล้วยังเป็นทาสไก่อีก ชีวิตโจรสลัด ยอดเลย โอ้ โดนพัดลมเขาด้วย โอ้โห หลงเลย ปิดเลย กินอาหารแมวเลย แล้วก็มาฉีก กินยัง กินยัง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 โอ้โหท้องเป่ง กีเดินเข้ากรงเองเลย เข้าไปกกไข่ต่อแล้ว โอเคน่าจะเหลืองนะโอเคโอเค สู้ๆนะสู้ๆสู้ๆสู้ๆนะ โอเคโอเคโอเคห่วงลูกห่วงลูก ห่วงลูกเขา บ๊ายบาย